สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนั้นมาดูการออกกำลังกายภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็เนื่องจากปัจจุบันนี้นั้น มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นเพิ่มขึ้นรุนแรงทุกวันนะคะ จึงทำให้การที่เราจะออกไปออกกำลังกายข้างนอกนั้น อาจจะเสี่ยงเกินไปนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนนั้นมาออกกำลังกายง่ายๆได้ที่บ้านกันค่ะ
จริงค่ะ ถ้าเราออกไปที่สาธารณะนะคะ สามารถออกกำลังกายได้ แต่ว่าเราก็จะกลัวว่าถ้าใส่แมสแล้วก็จะเหงื่อออกไหม หรือว่าถ้าถอดแมสเนี่ยก็จะเสี่ยงโรคไหม ถ้างั้นออกกำลังกายที่บ้านนะคะ ก็คือการ save ตัวเองด้วย save คนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ด้วยค่ะ
ค่ะ และถ้าออกกำลังกายที่ basic basic นะคะ จะมีท่าไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
Holy moly, moly, moly.
Give it to me like.